สวัสดีค่ะ พี่สุค่ะ ค่ะ วันนี้พี่สุจะมาทำวิดีโอ ค่ะ พี่สุเมื่อวานไปร้านขายยามา ซื้อเครื่องสำอางมาหลายชิ้นอยู่จ้ะ เดี๋ยวพี่สุจะโชว์ให้ดูเลยนะคะ ค่ะ เริ่มชิ้นแรกค่ะ ชิ้นแรกเป็นมาสคาร่าของเลโมค่ะเลโม ค่ะ รุ่น X c e l e r a d e r ค่ะ หัวแปรง อันนี้เป็นรุ่นต่อขนตา อันนี้รุ่นนี้ของเขาดังอยู่ พี่สุดูใน YouTube เห็นหลายคนเขาบอกว่าดี เบอร์ 001 พี่สุใช้แล้ววันนี้ใช้ พี่สุเป็นคนไม่มีขนตานะ ขนตาสั้นมาก ลูกคนจีนจ้ะ แต่พี่สุใช้แล้วอันนี้โอเค ใช้ได้ผ่านก็คือ ก็พอใจ อันนี้ใช้ได้ค่ะ แต่อันนี้ไม่ได้ไม่มี waterproof นะพี่สุหาไม่มีก็เลยเอารุ่นธรรมดามาจ้ะ อันนี้ ซื้อ1ชิ้น ชิ้นที่2ลด 50% ค่ะ แล้วก็ของ ดีโมเหมือนกันเป็น คอนซีลเลอร์ จ้ะ เบอร์ 1152 แล้วก็ 152 125 ค่ะ เดี๋ยวพี่ใส่แว่น ค่ะ 125 กับ 240 พี่สุใช้แล้ว ก็ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ คิดอยู่ว่าจะ return ดีไหม เพราะว่า ใช้แล้วเหมือนไปเน้น ตะรอยใต้ตาพี่ว่ายิ่งไปเน้นเรามีรอยใต้ตาเหมือนไปเน้น ยังคิดอยู่เดี๋ยวดูก่อน ลองใช้อีกสัก 2-3 วัน ถ้าเกิดไม่ชอบพี่สุก็จะไป return จ้ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็ของ รีโมอีกเหมือนกัน อันนี้เป็น มาสคาร่าเหมือนกัน อันนี้ Wonder Lash รุ่น Wonder Lash มี argan oil ผสมจ้ะ อันนี้เป็นwaterproof เบอร์ 001 เหมือนกัน พี่สุซื้อมา2อันว่าจะลองใช้ดูอันนี้ พอดีไม่มีคู่ไง buy one get one 50% off ไม่มีคู่พี่สุก็เลยหยิบมา2อันเลยลองดู แต่อันเนี้ย พี่สุเข้าไปดูใน YouTube บางคนเขาว่าดีเขา กูดคอมเมนต์พี่สุก็เลย เอาแต่อันนี้ไม่รู้อันนี้ก็คือลองหยิบมาใช้ดูจ้ะ แล้วเอาเป็นแล้วก็พี่สุก็ได้ อายแชโดว์ ทีละอันเนาะ อายแชโดว์ของ Wet and Wild สองพี่สุเอามาสองตลับ แต่ตรงนี้มันแตกหน่อยตอนพี่สุซื้อพี่สุก็เห็นแล้วแหละว่ามันแตก แต่อยากได้พอดีมีอยู่สองตลับอีกตลับก็แตกตลับนี้ดีที่สุดแตกตรงนี้ช่างมันเถอะอยากได้ก็เอามาเลย จ้ะ จ้ะ อันนี้พี่สุเคยใช้ของเขาแล้วดีพี่สุมีตลับหนึ่งแล้วเป็นโทนสีเขียวอันนี้เป็นโทนสีม่วง อันนี้เป็นโซนแบบสีสดใสสีแซ่บๆก็เลยเอามา จ้ะ พี่สุสวอตให้ดูหน่อยนึงเนาะ ที่อันที่ตลับนี้เปิดแล้ว สีม่วงกัน ไม่มีสีเลย จ้ะสีม่วงล่างอันนี้สีม่วงบน สีออกมาคล้ายกัน คือพี่สุไม่สวอตให้หมดนะคะก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดน้องคนไหนอยากดูละเอียดอยากให้พี่สวอตทุกสีคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่สุจะจัดให้จ้ะอันนี้แค่นี้ก่อนคือแต่ว่าของ Wet and Wild พี่สุเคยใช้ของเขาแล้วพี่สุใช้อยู่ พี่สุว่า เนื้ออายแชโดว์เขาก็โอเคเขาใช้อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่า อันนี้เหมือนว่าไม่พี่สุมีความรู้สึกว่าเราเอานิ้วไป ทาออกมาเนี่ยไม่ค่อยสีไม่ค่อยเด่น เดี๋ยวพี่สุลองเล่นดูก่อนแล้วยังไงพี่สุจะบอก น้องคนไหนอยากดู รายละเอียดว่า อยากดูทุกสีให้พี่สุสวอตทุกสีแล้วพี่สุจะทำวิดีโอสวอตต่างหากค่ะบอกพี่สุคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่สุทำให้ค่ะ เพราะว่าไม่กล้าสวอตนานสวอตทุกอันกลัวจะนานวิดีโอ อันนี้ก็เป็น blush on จ้ะ ก็ สี Berry Shimmer เบอร์3เบอร์834ค่ะ แล้วก็ 832 Heather Steel จ้ะ Heather Steel จ้ะ อันนี้ก็ Good Review อันนี้ buy one get one 50% off จ้ะ พี่สุก็เลยซื้อมา แล้วก็ จ้ะ อันนี้ของ NYC Eyeshadow พี่สุใช้อยู่ วันนี้พี่สุทาอันนี้ นี่พี่สุทาอันนี้ จ้ะ ทานี้อยู่จ้ะ พี่สุก็เอา ใช้สีนี้ คัดเบ้า จ้ะ แล้วก็สีนี้ V shape ตรงนี้ แล้วก็สีบนสุดนี่ก็สุก็ไลท์ขอบ ตรงนี้จ้ะ เนี่ย แล้วก็ ทาตรงนี้ แล้วก็ นี่ สีนี้ ค่ะ เนี่ยก็ออกมาอย่างนี้ ก็เนื้อ ก็2เหรียญกว่า 2เหรียญ 2เหรียญกว่า 2เหรียญหรือ3เหรียญกว่า ก็เนื้อก็ ปานกลาง ก็พอใช้ได้ คือโอเค ถามว่า return ไหม อันนี้คงเก็บไว้ใช้ คงไม่ return ค่ะ แล้วก็ของ NYC อีก อันนี้น้องๆก็คงรู้จัก bronzer ของเขาดังอยู่ จ้ะ ก็ได้ bronzer มา2ตลับจ้ะ เป็นสี Sunbronze แล้วก็ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ชื่อ อันนี้ไม่ใช่ พี่สุดูชื่อ เป็นสี Coney Island Gold แล้วก็สี Fair Island Tan อันนี้สี Fair Island Tan อันนี้ Coney Island Gold ซื้อมา ของ NYC buy two get one free จ้ะ ซื้อ2ชิ้นได้3ชิ้น แล้วก็ของ Marini buy one get one buy one get one 50% off พี่สุก็เลยเอามา อันนี้เป็น eyebrow ลองดู เอาลองมาใช้ดูจ้ะ พี่สุเอามาเบอร์2เข้มหน่อย อันนี้ของเขาดังอยู่ โชคดีที่ไปเจอ ปกติไม่ค่อยเจอหรอกรุ่นเนี้ย ไปกี่ครั้งก็หมด อันนี้ blush on Romantic Rose 01 จ้ะ ก็มา เขาดังอยู่สีเนี้ยพี่สุอยากได้นานแล้วไปไม่เคยเจอ แล้วก็อันนี้พี่สุใช้กำลังจะหมดไปแล้วตลับหนึ่ง รีโม สเตแม็ก อันนี้พี่สุซื้อมาแล้วพี่สุซื้อสี รู้สึกเบอร์100 Translucent มาใช้อยู่ แต่พี่สุอยากเปลี่ยนก็เลยงวดนี้ซื้อเป็น Creamy Natural มาเบอร์101 110ลองดูลองเปลี่ยนสีเข้มมานิดนึง ค่ะ แล้วก็ NYC อีกคู่หนึ่ง NYC อันนี้ Sheer Glow จ้ะ NYC Sheer Glow Blush On ลองเอามาใช้ดู แล้วก็ NYC Smooth Skin Primer ลองดู วันนี้พี่สุก็ลืมใช้ ว่าจะลองใช้ลืม รีบ เดี๋ยวต้องลองกันหน้า เหมือนครีม ก็เหมือนครีม ไม่มีสีไม่มีอะไร หายไปเลย ไม่มีสีไม่มีอะไรจ้ะ แต่ต้องลองใช้กับหน้า จ้ะ ต่อไป เป็น bronzer ของ Wet n Wild จ้ะ สีแรกเป็น 739 Take It to Brazil เขาก็ดังอยู่น้องก็ต้องรู้จักน้องๆที่เล่นเครื่องสำอางอยู่จ้ะ ลดไงพี่สูเลยซื้อมาเลย ถ้าเกิดไม่ลดก็คงไม่ซื้อ ลด แล้วก็อีกอันหนึ่ง 743A ค่ะ Reservice your Cabana Reservice your Cabana ค่ะ อันนี้สีจะออกอ่อน อันนี้น่าจะเราเอาไว้เป็นไฮไลท์จ้ะ อันนี้สีเข้มแล้วก็เอาเป็น bronzer ได้ อันนี้ก็เอาไว้ ทำ ไอ้นี่ของเราเรียกอะไรลืมนึกไม่ออก contour โทษทีบางทีก็นึกไม่ออกค่ะ แล้วก็ของรีโมอีก เป็นลิปสติก2แท่งอันนี้เขาบอกว่าดีดีนักดีหนา อันนี้16 hour เลยนะ บอกนานอ่ะ อันนี้ long lasting 16 hour ก็คนเขารีวิวมาว่าดีดีนักดีหนาพี่สุก็ลองนี่พี่สุใช้อยู่ พี่สุใช้สีนี้ แต่ว่า หนึบดีจังเลย แต่พี่สุคือทาด้านนี้อันเดียว ด้านเป็นสีด้าน เขาต้องทานี้ด้วยพี่สุไม่ได้ทา นี่พี่สุจะมาทาต่อหน้าน้องนี่แหละ ว่าถ้าเกิดตอนไม่ทาสีเจลตัวเนี้ย มันก็ จ้ะ อันนี้พี่สุลองทาตัวนี้นะ กลิ่นหอหอ สีดีจริง stay จริง long lasting จริงดูสิ ยังไม่ติดพู่กันอันนี้เลย ปกติถ้าเกิดเราทาลิปสติกแล้วเราเอาพู่กันอีกอันนึงไปติดเนี่ย ไปอย่างเงี้ยมันออกมาหมดแล้ว ออกติดพู่กันมันยังไม่ติด ปรากฏว่าติดปากเราอยู่ พี่สุก็ไม่อยาก ถูอย่างนี้เลยไง กลัวไม่อยากให้พู่กันนี้เปื้อน แค่นิดเดียวเราใช้นิดเดียวคือแค่แต้มๆเงี้ย มันความมันก็มาแล้ว แต่ยังไงมันก็ต้องเปื้อนค่ะ ไอ้พู่กันอันนี้จ้ะ อันนี้สีแดง โอเคใช้ได้ ผ่าน แต่ยังไม่ แต่เขาบอกว่าคนเขารีวิวมาว่า10 long lasting 16 hour แต่ยังไม่รู้ แต่พี่ต้องลองดู แต่ว่าพวกเนื้อสัมผัสเอ่ย พี่สุมีความรู้สึกว่าน่าจะอยู่ติดทน เพราะว่าเขาแบบว่ามันแมทเหลือเกินจ้ะ เดี๋ยวลองใช้ดู ดีไม่ดีแล้วมาบอกจ้ะ แล้วก็ดินสอเขียนคิ้วของมารินี่ อันนี้เป็นสี dark brown พี่สุซื้อมา แต่พี่สุลองใช้วันนี้ไม่บอกไม่ถูกไม่ค่อยชอบ มันเข้มเกิน เข้มไหมล่ะ ดูงี้มันก็ไม่ค่อยเข้มแต่มันอยู่นี่ คือพี่สุใช้ของยี่ห้อL'Oreal อยู่นะ คือของ L'Oreal นี่เขาก็จะสีไม่เข้มเท่านี้ L'Oreal ที่เป็น3หัวแล้วนะ ที่ว่าตรงกลางที่ว่าเป็นฝุ่น อันนั้นน่ะพี่ชอบมาก สีเขาสวย สีกำลังดี สีแบบเราชอบ แล้วก็เขามีฝุ่น แต่อันนั้นหาซื้อที่นี่ไม่ได้ แต่อันเนี้ยคือว่าสีพี่สุว่ามันเข้มไปหน่อยนึง แล้วก็มันนิ่ม เนื้อดินสอมันนิ่ม พี่สุเขียนนะเหมือนว่าเราต้องคอย control มันจะฉลับออกอะความที่ว่าเขา soft มากอะ ลื่น แต่ก็ไม่รู้ว่าพี่สุยังคิดอยู่ว่าจะเอาดีไม่เอาดี พี่สุบอกแฟนพี่ดูคิ้วฉันมันเข้ม ฉันจะไป return ดินสอเขียนคิ้ว แฟนพี่บอกว่าไม่ต้องไป return หรอกก็มันก็สวยดี ที่มันอ่อนก็เพราะว่าพี่สุเอาที่ปัดมัสคาร่าขนคิ้วอะมาปัดเอาสีทองมาปัดมันก็เลยเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดไม่เอาสีทองมาปัด เอาสีเข้มมาเอาสีธรรมดาสีเหมือนของที่เรา เหมือนดินสอที่เราเขียนไปนั่นก็คือต้องเข้มปีแล้วนี่พี่สุเอาสีอ่อนมาปัดนะ มันก็เลยแบบ ทำให้ soft ลงมา พี่สุกำลังคิดอยู่ว่าจะ return ดีไหมจ้ะแต่ดูอย่างนี้มันก็ไม่เข้มนะ ออกน้ำตาลเข้ม เพราะพี่สุใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Intuit พี่สุซื้อมาจากเมืองไทยก็ สี dark brown มันก็ไม่เข้มแต่อันนี้ของเขาเข้มมาก จ้ะ แล้วก็ ของ อันนี้ของ รีโมดินสอเขียนขอบตา พี่สุก็ใช้อยู่ เนี่ยสุใช้อยู่ ใช้เขียนขอบตาอยู่ โอเค ไปได้ นิ่ม ไม่เจ็บ แล้วก็เข้ม น้ำตาลเข้มก็โอเค แล้วก็ ของมารินี่ มารินี่อาเชโดจ้ะ พี่สุซื้อสี อันนี้สี03มาแชมเปญ จ้ะ แล้วก็ นี่ก็เป็นยาทาเล็บ ซื้อยาทาเล็บของมารินี่มา3ขวด จ้ะ เป็นสีพาสเทลหมดเลย เพราะว่าที่นี่ตอนนี้เขากำลังนิยม สีพาสเทลกัน จ้ะ นี่ buy one get one 50% off เหมือนกัน อันนี้สีออกนูดๆอ่อนๆ อันนี้นูดเข้ม จ้ะนูดออกม่วงๆ จ้ะ แล้วก็ ซื้อ อันนี้พี่สุเคยใช้แล้วใช้อยู่กำลังจะหมดอันเนี้ย top coat ของ Revlon Quick Dry สุใช้อยู่ดีแป๊บเดียวเองค่ะแป๊บเดียว5 นาที10 นาทีถือแล้วก็สามารถ ใช้ชีวิตประจำวันยังจับอะไรได้บ้างถ้าเกิดเป็นของที่แบบไม่ใช่ Quick Dry นะโอ้โหวันไหนทาเล็บวันนั้นไม่ต้องทำงานบ้านเลยนั่งเป็นคุณนายอย่างเดียวเลยจ้ะพี่สุก็เลยชอบอันนี้มันจะหมดแล้วพี่สุซื้อมาเก็บไว้พอดีลด buy one get one 50% off แล้วก็อันนี้เป็น base จ้ะ Quick Dry เหมือนกันจ้ะซื้อมาเก็บไว้ยังไม่หมดหรอกซื้อมาเก็บไว้จ้ะ วันนี้หมดแล้วจ้ะน้องๆมีอะไรสอบถามก็ คอมเมนต์มาใต้ล่างวิดีโอพี่สุอ่านแล้วพี่สุจะตอบค่ะ ขอบคุณน้องๆที่สละเวลามานั่งฟังพี่สุ ขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ